สิ่งที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาใน growagarden อัปเดตสงครามแอดมิน อย่าลืมกดติดตามเพื่อมีโอกาสได้ของดีนะคะสำหรับอัปเดตนี้นะคะ จะมีการเพิ่มโต๊ะ craft สำหรับเกาะลอยฟ้านะคะ คาดว่าจะเป็นการ craft ของพวกที่ได้จากร้านยักษ์เนาะและจะมีร้านค้ามิตรภาพด้วย ซึ่งจะต้องทำเงื่อนไขคืออัพเลเวลมิตรภาพให้เต็มแล้วจะขึ้นเวลนะคะ ยังมี craft พืชใหม่สี่ชนิด อุปกรณ์ใหม่ รั้วใหม่เพิ่มเข้ามา มีปุ๋ยสีรุ้งและก็สีทองด้วยนะคะ และอัปเดตครั้งนี้นะคะ ใครที่มาทานอัปเดต ทางผู้พัฒนาเกมจะมีการแจกสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันคืออัปเดตสงครามแอดมินนะ จากคลิปก่อนที่พี่ลงจะต้องสวมชุดสีเขียวทั้งตัว ไม่งั้นไม่ได้รางวัลนะคะ อัปเดตจะเริ่มวันเสาร์นี้ตอนสามทุ่มนะคะ อย่าลืมมาให้ทันล่ะ